ก็ไปค้นหาดูจากข้อมูลในหลายๆบันทึกเกี่ยวกับชุดไทยครับ ทีนี้ในสมัยก่อนก่อนที่จะเรียกว่าชุดไทยนะก็จะเป็นชุดแนวสไบผ้าพาดไหล่ ซึ่งในยุคสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นแนวฟรีสไตล์นะใครจะใช้ก็ได้ยังไม่ถึงขั้นเป็นชุดไทยไงแต่พอมาเป็นชุดไทยแล้วเขมรถึงเริ่มมาเคลมมันก็เลยดูน่าเกลียด ก็เหมือนตอนแรกมีล้อเกวียนอันเดียวนะที่ไหนเขาก็ใช้กันได้ไม่ถือว่าเป็นของประเทศไหนแต่ประเทศหนึ่งทีนี้พอประเทศไทยเอามาพัฒนากลายเป็นแนวรถไถรถอะไรปุ๊บเขมรก็จะมาเอารถไถนะไปเคลมบอกว่าเป็นของเขมร ทั้งที่ล้อเกวียนของตัวเองแต่แรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้เอามาพัฒนาอะไรไม่ได้คิดจะทำอะไรกับมันเลยนะเพราะเห็นไทยพัฒนาดีก็จะมายึดเป็นของตัวเองทั้งที่ล้อเกวียนของตัวเองมันก็ยังวางอยู่อย่างนั้นล่ะ เปรียบเทียบเข้าใจยากไหมแต่ทีนี้ล้อเกวียนเดิมของเขมรไม่ได้หมายถึงชุดซัมปอตนะเพราะว่าชุดซัมปอตนี่ร.5ท่านก็พระราชทานให้ เพราะดูเหมือนว่าชุดข้าราชสำนักอะไรต่างๆของเขมรในตอนนั้นมันดูแบบ ประมาณว่าดูไม่น่าจะรู้ได้ว่าเป็นข้าราชสำนักจริงหรือเปล่าดูไม่ค่อยถูกตาบางทีก็ อาจจะดูกึ่งๆโป๊เปลือยอะไรงี้มั้งร.5ท่านก็เลยพระราชทานเครื่องแต่งกายให้ก็ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้พระราชทานชุดแบบชุดไทยอะไรให้นะเพราะว่าอันนี้เป็นของราชสำนักไทยแล้วก็คนไทยคนสยามก็ควรจะได้ใส่กันก็หวงแหนไว้ให้ลูกหลานชาวไทยนี่แหละ พอไปค้นหาข้อมูลยิ่งลึกก็ยิ่งรู้อะไรหลายๆอย่างเลยครับคือถ้าเอาไปยื่นยูเนสโกจริงๆนะเขมรไม่มีทางที่จะสู้อะไรได้เลย แต่ถ้าสมมุตินะเกิดไม่ผ่านขึ้นมาเฮ้ยแปลว่ายูเนสโกนี่มีอะไรที่มันแปลกมากๆแล้ว พูดถึงลักษณะสไบในสมัยก่อนที่หาข้อมูลมาก่อนที่จะมีคำว่าไทยหรือเขมรในตอนนี้ โลกแถบนั้นก็ไม่ได้มีพรมแดนแบบว่ารัฐชาติอย่างปัจจุบันให้เห็นชัดเจนก็ ยังเทกันไปเทกันมา ฝั่งนั้นรบชนะก็เทคนฝั่งนี้เข้าประเทศพอฝั่งนี้รบชนะก็เทคนฝั่งนั้นเข้าประเทศเทไปเทมาแบบนี้แหละ ทั้งไทยลาวมอญเขมรทีนี้แต่ละฝ่ายนะเขาบอกว่าต่างก็รับอิทธิพลมาจากอินเดียทั้งทางศาสนาและวัฒนธรรมแต่ก็เป็นการรับมาแบบเจือจางครับเพราะว่าเขาไม่ได้มากันทั้งประเทศนี่เข้ามาคนสองคนในตอนแรกๆนะ ถึง 1% หรือเปล่าไม่รู้ของสยามในตอนนั้นการห่มผ้าพาดลายแบบสารีหรือว่าทอติก็เลยแพร่หลายเข้ามาในรูปแบบที่มันเรียบง่ายก็เหมาะกับอากาศที่มันไม่ได้แบบเย็นมากเกินไป เป็นไม่ถึงขั้นที่จะเป็นสไบนะเป็นแบบว่าพาดไหลเริ่มพาดไหลแล้ว อันนี้ก็จากข้อมูลที่ผมหามา ซึ่งตอนแรกก็ถือว่าต้นแบบของสไบก่อนที่จะเรียกว่าสไบไม่ได้มาจากชนชาติใดชาติหนึ่งโดยเฉพาะแต่ทีนี้เป็นการพัฒนาต่อเนื่องของการห่มผ้าแถบเฉียง และนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการห่มสไบของไทยเนี่ยแตกต่างจากเขมรมาก ของเขมรในตอนนั้นก็คือเป็นพาดไหลเฉยๆไม่นิยมกันด้วยซ้ำ ต่างกันมากซะจนทางเขมรไม่ควรจะเรียกว่าเป็นสไบ หลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวข้องกับการห่มผ้าคล้ายสไบก็มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีเลย หลักฐานเราก็มีผ่านภาพปูนปั้นแล้วก็จิตรกรรมในสมัยก่อนแต่ว่ายังไม่อยากจะยกมาพูดมากเดี๋ยว ทางเขมรก็จะแบบว่าเห็นไหมไทยก็เอามาจากกำแพงเหมือนกันนั่นแหละ แต่ทีนี้ความต่างมันมีเยอะครับเพราะว่าอย่างจิตรกรรมฝาผนังของไทยในสมัยก่อนนะ วาดเป็นภาพชัดเจนมีสีชัดเจนคือรู้ว่าห่มสไบอยู่ ชัดขนาดที่มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วนี่แหละคือสไบแน่นอน 100% ไม่ใช่อย่างกำแพงของทางฝั่งเขมรนะที่ดูแล้วก็มาเดาๆกันเองว่ามันน่าจะเป็นซูโม่เป็นชุดกิโมโนเป็นโดราเอมอนอะไรแบบนั้น แค่หลักฐานจากจิตรกรรมฝาผนังนี้ก็ชนะขาดแล้วแต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องพูดถึง ทีนี้ต่อมาในยุคอยุธยาแล้วก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นสไบกลายเป็นเครื่องแต่งกายหลักของหญิงชั้นสูงและชั้นกลางในราชสำนักครับ คนจนใส่อะไรคนจนก็คือไม่ต้องแต่งสวยมากหรอกเพราะว่าทำงานไงก็จะใช้ผ้ายกผ้าไหมผ้าทอแบบละเอียด ห่มผ้าไหล่เฉียงจากซ้ายลงขวา เป็นการแสดงถึงฐานะแล้วก็รสนิยมทางศิลปะนี่เป็นแบบว่าแฟชั่นในสมัยนั้น ทีนี้หลักฐานสำคัญนะที่ตอกย้ำว่าสไบเป็นองค์ประกอบของชุดไทย เป็นส่วนหนึ่งของชุดไทยที่สำคัญมากก็คือภาพถ่ายเจ้านายฝ่ายในในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 5 ซึ่งมีภาพสตรีไทยครับในชุดโจงกระเบนห่มสไบทับเสื้อแขนกระบอกหรือเป็นสไบเฉียงแบบเปิดไหล่หนึ่งข้าง นี่แหละรูปแบบนี้เองที่พัฒนาเป็นชุดไทยจักรีในภายหลัง ทีนี้ในแง่ของหลักฐานภาพถ่ายที่จับต้องได้ไทยก็ได้มีการบันทึกสไบในราชสำนักอย่างเป็นระบบมาตั้งแต่ช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 19 ก็ถือว่าเก่ากว่าหลักฐานภาพถ่ายของเขมรหลายสิบปี เพราะว่าช่วงนั้นดันเพิ่งจะมีกล้องไงถ้าเกิดว่ามีกล้องก่อนหน้านี้ก็คงได้ถ่ายชุดไทยก่อนหน้านี้ไปแล้ว แต่มันแปลกมากครับของทางเขมรที่ชอบมาแอบอ้างกันเป็นภาพเก่าโบราณบอกว่า มาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้อีกแล้วก่อนหน้านั้นยังไม่มีกล้องเลยมันใช้อะไรในการถ่ายภาพกัน อ้างมั่วโดยไม่ได้ดูหน้าดูหลังอะไรเลยและทีนี้ในวิกิพีเดียของทางเขมรก็มีการลงภาพ คนเขมรในสมัยก่อน ใส่ชุดแบบสไบนะลงไปบอกว่าเป็นยุคสมัยก่อนหน้านู้นก่อนไทยซะอีกแต่ทีเนี้ยผมก็ไปดูวันที่แก้ข้อมูลล่าสุดนะที่เขาลงภาพอะไรเพิ่งจะไม่กี่ปีเอง เขาถึงได้บอกว่าวิกิพีเดียมันเชื่อถืออะไรไม่ค่อยจะได้เลยโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม แต่ก็เหมือนจะยังมีหลายๆคนนั่นแหละไปหาข้อมูลจากวิกิพีเดียเพราะว่าพอพิมพ์ Google ไปบางทีก็ส่งไปวิกิพีเดียใช่ไหม ใครไม่ทันก็โดนหลอกไป ทีนี้มาทางฝั่งเขมรบ้าง ฝั่งเขมรเองก็มีหลักฐานอยู่ในยุคนครวัดนครธมที่เขาเพิ่งจะเอามาพูดกันเมื่อไม่นานนี้นะ เป็นภาพหญิงพาดผ้าคล้ายสบายทีนี้นักวิชาการส่วนใหญ่เขาก็เห็นตรงกันว่า มันเป็นผ้าห่มเฉียงสำหรับหญิงชั้นสูงในราชสำนักขอม แต่มันไม่ได้เป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติอย่างเป็นระบบเลยเพราะว่าหลายๆคนที่เขามาแล้วเขาบันทึกเกี่ยวกับการแต่งกายของชาวเขมรนะมันไม่มีใครใส่กันสักคน ทำอย่างกับว่าเป็นชุดฮ่องเต้ที่จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเข้าไปในส่วนลึกของราชสำนักเท่านั้นแบบนั้นเลย แต่นั่นก็หมายถึงสบายในอีกแบบหนึ่งนะไม่ใช่สบายของไทย แล้วเขาก็เลยลงมติกันว่าสบายที่เขมรบอกว่าเป็นต้นฉบับของสบายไทยเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่สอดคล้องกับหลักฐานทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ หรือถ้าจะเอาอย่างหลักฐานในช่วงที่เรายังมีชีวิตกันอยู่นี้ก็ช่วงเริ่มมี YouTube อะไรมาอย่างเงี้ยนะ ดูหนัง ดูละคร ดูการแสดงพื้นบ้านของแต่ละประเทศในช่วงปีนั้นแล้วก็มาเทียบกันเลยว่าเขมรเริ่มมีการใส่ชุดไทยชุดสบายแบบไทยเนี่ยตอนไหนกัน ชาวเขมรควรจะละอายใจในพฤติกรรมของตัวเองทีนี้มาดูเอาแบบว่าจากสื่อสิ่งพิมพ์หรืออะไรต่างๆที่มีการเผยแพร่เป็นหลักฐานก่อนหน้านี้เลยว่าของประเทศไหนมีมาก่อน ถึงแม้ว่าของประเทศไทยจะมีมานานแล้วนะแต่สมัยนั้นอาจจะยังไม่ได้มีสื่อที่จะบันทึกให้เห็นได้ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็ต้องการหลักฐานใช่ไหมทีนี้จารึกที่มีคำว่าสบาย พบในเอกสารไทยสมัยอยุธยานู่นเลยครับ ส่วนของเขมรนะพบในจารึกสมัยคริสตศักราช 1747 ทำไมจารึกช้าจังทีนี้ต่อมาเป็นเรื่องของหลักฐานภาพถ่ายราชสำนักก็ของไทยนี่ช่วงสมัยร.4 ร.5 เลยคริสตศตวรรษที่ 19 คือคนถ่ายเขาเป็นชาวต่างชาติก็เลยต้องยึดตามพ.ศ.ของเขาน่ะคริสตศักราช ของไทยอยู่ช่วงกลางส่วนของเขมรเนี่ยมีภาพสมัยช่วงปลายๆของคริสตศตวรรษที่ 19 และเกือบจะไปช่วง 2000 แล้วอ่ะ ทีนี้พอมาเริ่มเป็นชุดประจำชาติเริ่มในสมัยรัชกาลที่ 9 ครับพ.ศ. 2503 แต่ว่าของทางเขมรนะหลังยุคอาณานิคมฝรั่งเศสเลยหลังจากพ.ศ. 2508 แต่ก็เป็นชุดอีกแบบหนึ่งนะไม่ใช่แบบชุดไทย ลักษณะของสบายไทยก็ผ้าไหมยกทองห่มเฉียงเปิดไหล่ข้างหนึ่งส่วนของทางเขมรตอนนั้นก็เป็นแนวชุดซัมปอตนั่นแหละแต่เป็นชุดซัมปอตที่มีอะไรห้อยพรุงพรังเยอะขึ้น ก็ไม่ค่อยเข้าใจแนวคิดของเขานะอย่างตอนที่เคลมชุดไทยไปก็เอาไปใส่อะไรเยอะแยะเลยห้อยพรุงพรังเกะกะมาก แล้วก็บอกว่าเป็นชุดเขมร เขมรชอบความรกจะดัดแปลงอะไรสักหน่อยนี่ไม่มีเลยนะมีแต่ใส่เพิ่มยัดเข้าไปกำลงกำไลตุ้มหูอันไหนใส่ผิดใส่ถูกไม่รู้ขอแค่มีพื้นที่ในร่างกายที่ยังใส่เข้าไปได้ก็จะใส่เข้าไป เหมือนที่มีบางคนบอกว่าเหมือนเป็นทาสที่ขโมยเสื้อผ้าของเจ้านายเอาไปใส่ แต่ว่าใส่ไม่เป็นไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงนะ เป็นเสื้อผ้าที่ไฮโซเกินไปแบบนั้น อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมหามาได้ครับ จากบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เขมร แล้วก็ชาวต่างชาติด้วย ก็คือฝรั่งเศสนั่นแหละ บางอันอาจจะไม่ถูกต้องไม่ถูกใจในสายตาของเพื่อนๆก็ขออภัยด้วยครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ